สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Naratarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาเปิดดูพลังงานความรักนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า นะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เป็นการดูแบบโดยรวมเป็นการดูแบบทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เนาะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ แล้วก็นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ พลังงานหลักของคุณคือสี่เหรียญ สี่เหรียญคือคุณน่าจะ มีความรู้สึกที่คิดมาก คิดมากแต่ก็ยังไม่อยากจะสูญเสีย ความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ คุณมีความหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่คุณยังอยากจะรักษา ยังอยากจะโอบกอดความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ แล้วคุณเจอกับอะไร สถานการณ์ความสัมพันธ์ นกรู้สึกว่าคนคนนี้คุณรักเขามากนะคะ คุณรู้สึกว่าคนนี้ใช่ แล้วคุณก็รักเขา คุณยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คุณ คุณรู้สึกว่ามันก็เสี่ยงมากๆนะคะ อาจจะยังไม่มีความชัดเจนหรือว่า ในบางท่านคือยังไม่ได้มีส, สถานะอะไรให้กันนะนะ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดค่ะนะ เจ็บปวด อาจจะมีเรื่องของ รักซ้อนเกิดขึ้นหรือมีใครสักคนหนึ่งมีพันธะอะไรบางอย่างอยู่แล้วนะคะ นะ พลังงานสลับกันได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้เจ็บปวดจริงๆ มีการทำอะไรกันลับหลังด้วย มีอีกฝ่ายหนึ่งมีความลับกับอีกฝ่ายหนึ่ง ทำอะไรลับหลังอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ยนะ ค่อนข้างเจ็บปวดนะคะ ในบางท่านก็แบบ ล่อแร่เลยนะ สถานการณ์คือหนักมากๆอ่ะ สิบดาบ สามดาบ แล้วก็เดทขึ้นมาเนี่ยนะ เออ ในบางท่านก็แบบนิ่งๆกันไปเลยนะคะ เออ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ อืม เหมือนพัฒนาช้าด้วยเนาะ อืม เหมือนนิ่งๆนะคะ บางท่านคุยกันมานานแล้วด้วยนะ อืม แต่ก็ยังแบบ ไม่มีความชัดเจนหรือว่าไม่เปิดเผยด้วย แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ไปทำอะไรลับหลังอีก อย่างเงี้ยค่ะ นะ มันก็เลยเนี่ย ตำแหน่งปัญหาเป็น The Devil นะคะ The Star เสน่ห์เป็นพิษก็ได้นะ ก็คือแบบ ตัวเขาตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณคบด้วยเนี่ย อาจจะเป็นคนที่แบบ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีความโดดเด่น อาจจะมีคนเข้าหาเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับว่าดึงดูดนะคะ เพศตรงข้ามให้เข้ามาเขานะคะ ก็ ก็อาจจะทำให้เขาแบบเออไปคุยกับคนคนนั้นเพิ่มอย่างเงี้ย ทำให้คุณเจ็บปวดทำให้เกิดปัญหารักรักสามเศร้ารักซ้อนก็ได้นะคะหรือความสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ก็ได้แล้วก็เป็นความสัมพันธ์แบบ ลับๆรู้กันอยู่สองคนอาจจะมีใครสักคนหนึ่งมีพันธะอยู่แล้วหรือทั้งคู่ก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ต่อให้สถานการณ์ ความสัมพันธ์มันจะหนักหนาในความรู้สึกนะคะเจ็บปวดหยุดนิ่งไม่ได้คุยกันเนี่ย มันก็ยังเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่แบบว่า ยังอยากจะรักษาไว้ยังห่วงแหนยังไม่อยากปล่อยไปไหนนะคะ เออน้องมองว่า อาจจะเป็นตัวคุณเองคุณก็ยังไม่อยากจะเสียความสัมพันธ์นี้ไปนะคะในบางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกชาวราศีกันชาวราศีมังกรชาวราศีกุมนะคะ เอามาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะบางคนคุยกับคนในเครื่องแบบด้วยนะคะ ขอดูนะคะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีเมษคะ The Hierophant อืม เขารู้สึกดีๆกับคุณนะแต่เขามองว่าเรื่องของความถูกต้องเรื่องของศีลธรรมมันก็เป็นอุปสรรค นะคะในความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะบางคนคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะชาว ชาวพฤษภก็ได้นะ คนทางไกลชาวต่างชาติก็ได้นะคะเขาอะ รู้สึกดีกับคุณนะคะคุณทำให้เขารู้สึกหัวใจฟูนะคะคุณเป็นคนสำคัญกับเขาแหละนะ แต่เนี่ยแหละเรื่องของความถูกต้องมันมัน มันเข้ามามีบทบาทเรื่องของศีลธรรมนะคะอืม ทำให้เขารู้สึกว่ามันยากนะคะความสัมพันธ์นี้ยากที่จะไปต่อนะ ขอดูนะคะว่าแล้วคุณล่ะชาวราศีเมษรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ คุณอะรู้สึกดีกับเขามากๆนะคะเออ คุณอาจจะยอมอยู่ณจุดจุดนี้ก็ได้อยู่ณจุดจุดนี้คือเออต่อให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยต้องหลบต้องซ่อนเหมือนกับว่าคุณก็ คุณก็ยังรักเขาอะคุณรู้ดีอะนะคะ เออว่ามันพัฒนาไม่ได้คุณรู้ดีว่าสักวันมันก็ต้องเกิดการ โป๊แตกหรือว่าเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่ามันต้อง มันต้องจบกันอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม ในลักษณะนี้ คุณรู้สึกดีกับเขามากๆนะขอดูว่าเขาอยากบอกอะไร ชาวราศีเมษสิ่งที่เขาอยากจะบอก บางคนบางคนคุยกับชาวราศีมีนนะคะ เขาก็อยากจะบอกว่า เขายังอยากมีคุณอยู่ใน ชีวิตของเขาเช่นกันนะคะ เขาก็ยังอยากมีคุณ เขาอยากจะเคลียร์ อยากจะ control สถานการณ์ ความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ เขาก็รู้สึกเป็นกังวลนะคะ เขาไม่อยากเสียคุณไปนะ เขายังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ อืม ต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันจะมีเรื่องของช้อยตัวเลือกนะคะ อืม หรือว่ารักซ้อนก็ตาม เขาก็ยังอยากจะมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ อืม มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะคะทุกคน ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ The Hangman King of Cups อืม The World นะคะ บางท่านคุยกับคนไกลนะคะ เออ ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ อยู่กันคนละที่คนละอำเภอจังหวัดก็ได้นะ น้องมองว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็น แนวโน้มคือค่าจะเงียบนิ่งกันไป เว้นระยะห่างกัน แต่ยังมีความรู้สึกดีๆที่ยังเชื่อมโยงถึงกันอยู่ นะ น้องมองว่าถ้าช่วงนี้ยังไม่เงียบจะมีการเงียบกันนะคะ เงียบเพราะว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า ให้ปัญหามัน มันเงียบลงก่อนอย่างเงี้ย นิ่งกันก่อน เว้นระยะห่างกันก่อนอย่างเงี้ย เออ นิ่ง นิ่งเพื่อแก้ปัญหาก็ได้นะคะ เออ ลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะได้กลับมาเจอกันอีกในความสัมพันธ์นะคะ ยังไปต่อนะคะ ยังพยายามนะคะ ยังมองว่า ความสัมพันธ์นี้มันยังคาดหวังได้ ยังมีความคาดหวังอยู่ในนั้นนะคะ ยังมีการประคับประคองนะคะ สองเหรียญนะ คือเป็นแค่ช่วงที่แบบว่าเว้นระยะห่าง เป็นการนิ่งเพื่อหยุดพักนะคะ หรือว่า เอ่อ แก้ปัญหาสถานการณ์อะไรบางอย่างแค่นั้นเองนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวราศีเมษ เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันบ้างนะ เสียงเบาอยู่ไหมทุกคนบอกด้วยนะคะ วันนี้นกใช้ ใช้ใหม่ตัวไลฟ์สดแล้วนะ ดีไม่ดียังไงก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะจ๊ะ มาดูคนโสดกันค่ะ คนโสดชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยในช่วง สิบห้า วันนี้ อืม Ten of Wands Eight of Swords Seven of Pentacles ตัวคุณนะ นกมองว่า ตัวคุณยังแบกอะไรบางอย่าง ความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันแบบ คุณไม่สามารถที่จะปลดปล่อยมันออกจากความคิดความรู้สึกของคุณได้ คุณมีการพิจารณาค่ะ คุณมีการแบบโอบกอดเอาไว้นะคะ คุณอาจจะรู้สึก มืดแปดด้านหรือหาทางออกจากการคิดการแก้ปัญหานี้ไม่ได้นะ นกว่าคุณยังยึดติดนะคะ เนี่ยแปดดาบยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่าง คุณยังคิดถึงใครบางคนนะคะ คิดถึงเรื่องราวใครบางคนที่แบบ ที่คุณยังรู้สึกสม่ำเสมอกับเขานะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้ คนที่มีการแบบหันหลังให้กันไปอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณก็ยังแบบ คิดถึงเขาอยู่นะ เออ คนโสดนะ ขอดูหน่อยว่าแล้วคุณกับเขานะคะ จะเป็นยังไงบ้างอะ คนที่คุณคิดถึงเนี่ย The Magician The Hermit โอ้โห นกว่าต่างคนต่างก็เป็นคนเก่งคนที่แบบมีความสามารถด้วยกันทั้งคู่นะ คุณและเขาอะ เออ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกัน ชาวราศีมังกรก็ได้ คนที่คุณนึกถึง นกว่ามันยัง มันยังมี passion มีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ นกว่ามันยังตัดกันไม่ได้นะคะ ยังจะมีการจัดการนะคะ การที่แบบจะได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อ่ะ อืม จะมีใครสักคนหนึ่งที่ ที่จะหาวิธีการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้กลับมานะ ด้วยความที่แบบยังตัดกันไม่ได้นะคะ มันเป็นแค่ช่วงของการแบบเว้นระยะห่างจากกันนะคะ อาจจะห่างทางความรู้สึก อาจจะห่างกันทางระยะทางก็ได้ มันยังมีการรอคอยกันอยู่ นกมองว่าจะได้คุยกันนะ เออ จะได้คุยกัน มันยังมีการต่างคนต่างรอคอยกันอยู่นะ สุดท้ายมันก็จะมีการติดต่อกันมานะคะ มันยังมี <coughs> ความผูกพันกันนะคะ อย่างลึกซึ้ง ยังดึงดูดกันอยู่นะ บางท่านก็คุยกับชาวราศีธนูนะคะ ชาวธาตุดินก็ได้ อ่ะ ขอดูนะคะ อ่ะ ใครจะทักมาก่อน คุยก่อน นกว่าตัวคุณเองอาจจะ ตัวคุณเองอาจจะแบบว่า อยู่คนเดียวได้อยู่สักพักหนึ่งอะแต่สุดท้ายคุณก็จะมานึกเสียใจนะคะ เสียดายความสัมพันธ์นี้แล้วคุณก็จะเกิดการ take action อะไรบางอย่าง หรือว่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่จะทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันยังคงอยู่นะอ่ะมาดูนะคะ คนโสดมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาบ้างไหมในช่วง สิบห้าวันนี้ นกว่าตัวคุณเองนะคะ อืม มีคนมาชอบมาคุยนะ แต่ตัวคุณยังรู้สึกแบบ สับสนนะคะ คุณก็คุยแหละนะ คุณก็คุย มีคนเข้ามาคุยอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่านะคะ แต่ตัวคุณอะ นกมองว่ามันก็มีการรอคอยอะไรบางอย่าง ที่คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครบางคน คุณอาจจะ มีคนที่คุณรู้สึกว่าใช่ รู้สึกว่ารักอยู่ในใจนะคะ คนใหม่ๆเข้ามาคุยได้ไหม ก็ไม่ค่อยโดดเด่นนะ นกมองว่าคนใหม่ๆไม่โดดเด่นนะ มองแค่ว่ามีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณได้คุย แต่ถามว่าคุณคุยไหม ก็คุย แต่คุณยังมีความรู้สึกที่มั่นคงให้กับใครคนนั้นอยู่นะคะ อืม ที่คุณคุยนะคะ กับคนใหม่ๆ อาจจะเป็นช้อยเป็นตัวเลือกแค่นั้นเองนะคะ ที่คุณคุยก็อาจจะคุยให้เป็นพิธีนะคะ หรือ เหมือนคุยให้ตัวเองรู้สึกแบบรู้สึกดีอะค่ะ แบบไม่เงียบไม่เหงาอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอะตัวคุณอะ ยังอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครคนนั้นอยู่นะคะ นะ คนโสดก็ที่โดดเด่นก็เป็นความรู้สึกที่คุณยังรู้สึกอยู่กับคนคนนั้นอยู่นะ แต่คนใหม่ๆเข้ามาคุณก็คุยแต่นกมองว่าตัวคุณยังจิตใจคุณมันยังไปอยู่กับคนนั้นมากกว่าที่จะมาสนใจคนใหม่ๆนะ โอเคนะคะ สำหรับชาวราศีเมษทุกท่านนกต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน